ฮิปโปมาแล้ว ฮิปโปมาแล้วครับ ฮิปโปมาแล้วครับ สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ก่อนเร็วๆกินอิ่มแล้ว ฟังแม่พูด กินแล้วนอนเด้อ ห้ามไปไหนเด้อ ได้ยินไหม ได้ยินไหมแม่บอก ได้ยินไหม กินแล้วนอน กลางคืนนะไม่ยอมนอน มันเป็นอะไร ฮะ ทำไมไม่นอนกลางคืนน่ะทำไมไม่นอนฮะฟังแม่ถามก่อน แม่ถามหน่อยทำไมไม่นอนกลางคืน ฮะ ทำไมน้องไม่นอนกลางคืน เมื่อคืนทำไมไม่นอน มันเป็นอะไร มันหิวข้าวใช่ไหม เพราะว่าไม่ได้กินข้าว ได้ยินไหมแม่พูด ฟังหูนี่ หูนี่ หูสองข้างนี่ฟัง ฟังนี่หูหู หู หู หืม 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 นี่ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นั่งให้ดี นั่งตรงๆ นั่งให้ดี แม่บอกยังไง นั่ง นั่งให้ดี นั่งลง นี่ หู ตา ปาก ไหนฟันมันหลุดใช่ไหม ไอ้ฟันมันหัก ไอ้ฟันเหี้ยนแล้ว ไอ้ฟันเหี้ยน ฟันเหี้ยน ฟันเหี้ยน หมาน้อย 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 เนี่ย อืม ฟัง เย็นก่อน เย็น เย็น จะไปไหนแม่ถามจะไปไหน ห้ามไป ออกนอกบ้าน เข้าใจไหม กินแล้วก็นอน วันนี้อยู่บ้านคนเดียวเด้อ มาเร็วๆอยู่บ้านคนเดียวเด้อวันนี้เด้อ ได้ยินไหมแม่ถามอยู่บ้านคนเดียวเด้อ เด้อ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  เด้อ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  วันนี้อยู่บ้านคนเดียว เฝ้าบ้าน ได้ยินไหม ได้ยินไหมเฝ้าบ้าน เฝ้าบ้าน แม่ไม่อยู่บ้าน อยู่บ้านคนเดียว โอเคไหม นี่ ตีเลย หืม งั้นเดินมาหาแม่มา เดินมา เดินมา เดินมานี่ เดินมานี่น้ำ อืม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 เอาเต้นระบำก่อน ระบำระบำชาวแต่ ไทยละระน้อยละ นี่ของใคร ให้แม่กินหน่อย ให้แม่กินหน่อย อันนี้อันนี้ กินตัวเองอ่ะ กิน